คนสวย
จ๋า
สวยจังเลย คุณก้อยอันนี้คือรูทนี่คือคุณเป็นคนหาใช่ไหมอันนี้คุณจัดวันช้อปปิ้งให้ผมเป็นละหนึ่งวันเหรอ
ใช่เพราะว่าเรารู้ว่าเธอชอบไง
แต่กลับไปเมืองไทยผมซื้อก็แหละ
เงาอะ
<laughs>
เปลืองเงินหลายนะ
นี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่ฮัลโหลฮัลโหล แกล้ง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 
ที่รัก ไม่เอา ตอนนี้อยู่ที่หลุยส์วิกตองนะคะ
ใหญ่มาก
เขามีทั้งหมด3ชั้นใหญ่มาก
คนหลุยเล่นซะแล้วครับผมแพ้คนบริการดีจริงๆคือตอนแรกกับผมก็ไม่ได้ว่ากะซื้อหรอกแต่ว่าพนักงานเขาบริการดีมากดูตั้งแต่ตัวละ 20,000 แล้วกลายเป็น 30,000 แล้วก็ 50,000 สุดท้ายตัวละแสน
นี้นะคะเราจะไปตามทางของคุณผู้ชาย
ช้อปปิ้
เราจะไปช้อปปิ้งนะคะซึ่งแหล่งช้อปปิ้งที่เราจะไปคือ
ง
The expected drive time is
Rodeo Drive
and Beverly
12 minutes.
เย้ฮิเล่ฮูเล่ก็จะมีน่าจะมีหลายแบรนด์
Hills
In a quarter
อยู่นะคะ
วันนี้เราจะไปตามหานะครับว่าเจอดาราฮอลลีวูดไหมนะครับผมจะไปตามหาจัสตินบีเบอร์เคนโดเจนเนอร์ไฮลี่บีเบอร์ทอมครูซแบรดพิตต์บ้าดาราอยากเจอดาราฮอลลีวูด
of turn right.
อาจจะเจอก็ได้นะแต่จริงๆทุกคนก็ดูใช้ชีวิตชิลๆนะอาจจะเดินเจอก็ได้นะใครจะไปรู้
น้องว่าเจอไหม ชิวๆนะฝรั่งเขาชิวๆนะ
รู้ไหมว่าเจนนี่กำลังมา LA นะ
In 700 feet, turn right at the end
เหรอ
เจนนี่แบ็คพิงค์อะ
of the road onto
Oh my God, I have to go to airport. I want to pick Jenny up. Hi Jenny, I'm Blink.
Turn right at the end of the road
I'm Blink.
เจนนี่เป็นบลิงจริงนะ
onto Beverly Boulevard.
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเจนนี่มา
เขาลงมามีคนส่งมาบอกว่าเจนนี่กำลังมาที่นี่
เหรอ โหตื่นเต้นจังเลยอะ
หลังจากเมื่อวานมีเด็กบอกไงว่าหน้าคล้ายเขาบอกว่าเด็กเลยคิดจำผิดเพราะเด็กรู้ว่าเจนนี่จะมาเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่แรกน่าจะเป็น Supreme นะคะ
เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าที่อเมริกานะครับมีแหล่งช้อปปิ้งแบบเยอะไหมนะครับที่
อะไรบ้างนะคะ
ลอสแองเจลิสนะครับแล้วของเนี่ยจะแบบว่าแพงไหม
แตกต่างไหม
เนาะ
กี้ชอบบอกว่าหนูออกฤทธิ์
ออกฤทธิ์
ออกฤทธิ์อะไร
วันหนึ่งจะออกฤทธิ์รอบนึง
อะไรอะ
มีเหมือนไนล่า
ทำไม
ทุกทีเขาจะออกฤทธิ์ค่ำๆเริ่มง่วงๆค่ำๆเริ่มออกฤทธิ์ละ
ออกฤทธิ์อะ
ไม่ง่วงก็ปวดฉี่ไม่ปวดฉี่ก็อะไรละต้องมีอย่างเริ่มออกฤทธิ์อะมือจะแบบ เงี้ยเหมือนแบบมันเคี่ยวผมอะแต่ระงับความโกรธ
เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเธอคิดไปเองหรือเปล่า
มัน เขาทำ
เขาง่วงอะ
FC ไม่เห็นเขาทำเวลาเขาโมโหหรือเขาง่วงหรือเขาหงุดหงิดอะไรสักอย่างอะเหมือนเขา ระงับอารมณ์ตัวเองคืออาจจะอยากด่าผมจัดอะแต่ไม่อยากทะเลาะก็เลยมือ บีบตัวเองอย่างเงี้ยผมเห็นผมมองตลอด
ออกฤทธิ์เลย
ออกฤทธิ์ออกฤทธิ์
ออกฤทธิ์มาเลย
ทุกวันต้องออกฤทธิ์
ออกฤทธิ์แห่ครับ
ต้องออกฤทธิ์วันละหน่อยนึงให้รู้ว่าแบบว่าฉันนี่ไม่ธรรมดา ต้องมีออกฤทธิ์นิดนิด นิดนึงแหละ
แล้วเธอออกฤทธิ์กันวันละกี่รอบ
วันนึง ไม่เคยออกฤทธิ์ก่อนเลย
ไม่เคยออกฤทธิ์เลยเหรอ
ออกฤทธิ์ต่อเมื่อนี่เริ่มก่อน ผมก็เลยออกฤทธิ์ให้ดูว่า ฤทธิ์จริงๆมันเป็นยังไง
ฤทธิ์เลยฤทธิ์อะไร
ฤทธิ์ลือชา
ไม่ใช่อะไรวะ
ลิดเดอะสตาร์
ริซี่
ลิซี่ด้วง
ไปละ
คุณโชว์ผมขับรถให้ คุณต้องชมผมสิผมขับคล่องแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้พูดจริงพี่นิกกี้ขับคล่องมากๆแล้วค่ะ
คล่องแล้ว
เราก็เป็นคนของลอสแอนเจลิสเลย Speak English please you are LA people.
Now I'm right like a United States of America.
People, when I see the car drive like this.
I know it's not American boy like me. <laughs>
ไปแล้วง่วงอ่ะนอนก่อน
หัวง่วงอีกแล้วเห็นไหม
ขอนอน
เห็นไหมพอบ่ายปุ๊บจะพาไปช้อปปิ้งหาว กลับไปนอนดีกว่า
รีบมากนางอยากมาที่ช้อปปิ้งมาหนูง่วงอ่ะ
ไม่เพราะวันนี้เป็น free day ไงทุกทีจะมีแบบเขาจะมี plan เนี่ย
เสื้อน่ารักไหมใครซื้อให้
พอก้อยซื้อให้ไง
โอ้ยน่ารัก
ก็เลยใส่ซ้ำใส่คุ้มอะตัวเนี้ย
น่ารักมาก
ใส่คุ้มเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ Beverly Hills นะคะ
จ้า คนสวย
จ้า
สวยยังเลย คุณก้อยอันนี้คือรูทนี่คือคุณเป็นคนหาใช่ไหมอันนี้
อันนี้คือบอกน้องไปว่าต้องการอะไรแล้วก็เลยได้รูทนี้มานะคะ
นี่คุณจัดวันช้อปปิ้งให้ผมมาเหรอหนึ่งวันเหรอ
ใช่เพราะว่าเรารู้ว่าเธอชอบไง เธอมันชอบช้อปปิ้งมาก
อ๋อนี่เป็น Marc Jacobs โอเคเดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้จะพาไปดูพวก Supreme พวกอะไรอย่างนี้นะ
โอเค
โอเค เจอแล้วสุพรรณ
สุพรีมค่ะ
สุราษฎร์
สุราลีค่ะสุโขทัยค่ะสุขา สุขาภิบาลค่ะ
อุ้ยอุ้ยกลับมาละมาเล่นเกมสุกันไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เอามาเราไปเล่นกันหน้าช็อป Supreme เลยมา
Mission 1, start.
เกมสุนะครับใครแพ้ซื้อเสื้อ Supreme ให้กันหนึ่งตัวนะครับ Supreme นี่ที่ใช่ดาราตัวเล็กๆที่เล่นเรื่องแบงคอกกับพี่เวียป่ะ
นั่นออมสุชาสุชานี่ที่ใช่นักร้องลูกทุ่งไหมคะ
อันนั้นสุนารีสุนารีนี่ที่ใช่แบบจังหวัดอยู่ข้างชัยนาทป่ะ
เฮ้ย
อะไรสุอะไร สุอะไร
สุพรรณค่ะ
โอเค
สุพรรณนี่ที่เธอชอบกินเปล่าคะ
อันนั้นสุรา สุรานี่ที่ใช่เวลาปวดขี้ต้องไปป่ะ
อันนั้นว่าสุขาค่ะเอ้ยสุขานี่ที่มันแบบ
เอามา
MK หรือเปล่าคะ
อันนั้นสุกี้ สุกี้นี่ที่ใช่แบบว่าเวลาแพ้แล้วแบบว่าเฮ้ยเธอสุอะไร
สุใจ
สู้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 นะอ่ะเดี๋ยวผมซื้อให้ไป Supreme ไปผมซื้อให้ตัวนึง
ค่ะตะกี้ไป Fairfax Avenue นะคะคือจริงๆมีพวก Supreme มี Bape จริงๆมีหลายร้านมากที่เป็นทางแบบเด็กสเก็ตบอร์ด
มันเป็นทาง street
ทางฮิปฮอป street หนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าจะเหมาะกับเราอะ
ซึ่งจริงๆแล้วร้านเขาว่าสวยมากเลยนะแต่พอเขา
ถนนก็สวยนะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ทางเราคงไม่รู้จะซื้ออะไรอะ
ก็เดี๋ยวย้ายแล้วครับเดี๋ยวจะไป Radio Drive
ไป Radio Drive แล้วก็ไป Beverly Hills นะคะซึ่งห่างจากที่นี่แค่ประมาณ10 นาที
โอเคเดี๋ยวไปเจอที่นู่นจ้า
ไปจ้ะ
ไม่มีอะไรสวยมากโอ้โหดูรถสิ ให้คุณก้อยได้ถ่ายรูปแบบ
รถหนูเอง
สวยๆหน่อย
รถหนู
ว่ารถเราก็เท่
เออแล้วเราก็สวยแล้วนะ
เออรถเราก็เท่
แต่รถเขาสวยจังเลยอะ
รถเขาก็เท่แต่รถเราก็เท่นะ
ไม่เอาไม่อยากยุ่งกับรถเขากลัวโดนด่า
คุณอยากถ่ายกับรถเขาไหมล่ะ
เดินยืนยิ้มยิ้มดีกว่า
แต่กลับไปเมืองไทยผมซื้อก็แหละ
ไม่เอาอะ
<laughs>
เปลืองเงินหลายนะ
นี่นี่นี่ นี่ นี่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  นี่นี่ฮัลโหลฮัลโหล แกล้ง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 
ที่รัก ไม่เอา เหมือนแบบไม่เอา
ไปดิไปดิเลยถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
โอเค เป็นยังไงบ้างจ้า Beverly Hills
คือต้องบอกก่อนว่าระวังรถ
อันนี้ บรรยากาศดีมากนะครับถนนแบบดูสะอาดบ้านดูแบบสวยงาม
ใช่ มันจะมีย่านในประเทศไทยย่านหนึ่งที่วิโอเลตบอกเลยว่าคือ Beverly Hills เมืองไทย
คือ
กรุงเทพกรีฑา
บ้านพวกเรานั่นเอง
บ้านมัน
แล้วก็บ้านเรา
ตอนที่ก้อยจะไปซื้อตอนที่เธอจะไปซื้อตรงนั้นน่ะวีบอกเลยว่าให้มาซื้อตรงนี้เลยเพราะนี่คือ Beverly Hills ของเมืองไทย
ดูรถ
ตรงไหนวะที่เหมือนกรุงเทพกรีฑา
ไหนวี เหมือนกรุงเทพกรีฑาไหมไม่เหมือนเลย โอเคไปเดี๋ยวไป ดูแหล่งช้อปปิ้งกันต่อนะจ๊ะ
ไป เธอขับเลยนะเธอขับเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบ้านแถวข้างๆคือต้องยอมรับว่าบ้านมันจะต่างกันเลยนะคะเพราะบ้านแถบ
โอ้โหดูนะฮะ ดูต้นไม้ที่โคตรสวย
Beverly Hills มันคือใหญ่มาก
โอ้โห
นี่นะคะ แล้วบอกเลยว่ารถแบบ รถราคาโหดทั้งนั้นนะคะที่ขับผ่านไปนะคะ
โหดู แล้วถนนแบบ
ถนนสะอาดมาก
สะอาดมากเคยเห็นในหนังเคยเห็นแต่แบบรูปที่แอบถ่ายดาราฮอลลีวูดที่ Beverly Hills นะน้องรถหรูมาอีกแล้ว ดาราหรือเปล่า
เราแบบว่าเหมือนเพิ่งเข้ากรุงนะคะแต่ว่ารถสวยจริงๆเราต้อง
รถสวยจริงๆดูดิ
ขออนุญาตถ่ายนิดนึง
โอ้โหดู
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฝั่งกันนิดนึงนะคะ จะได้เห็นบ้านฝั่งโน้น
เนี่ยวนไปฝั่งนู้น
นิกกี้แห่ง Beverly Hills นะคะ
ดูสิ แล้วเราก็เหมือนโจรเลยบอกตามตรงก็คือมาจอดรถแล้วก็ขอถ่ายกับรถหรู
ขอถ่ายรูป คือมันสวยมากเราก็เลยขอถ่าย
ถ่ายไปก็สะดุ้งไปกลัวเจ้าของรถเขาเห็น
ใช่เดี๋ยวต่อไปเราจะไปช้อปปิ้งในย่านที่เขาบอกว่าของราคาสูงนะคะนั่นคือ Rodeo Drive นะคะ ไปจ้า
ไป
บอกเลยว่าเป็นย่าน
เป็นย่านครับเราคนพบความจริงนะ
แบรนด์เนมจริงๆ
พอมาย่านหรูของเขานี่คือแบบว่า
มันสวยเลยอะสวยจัดเลยอะ
สวยไม่พอแล้วก็รถหรูเยอะมาก รถหรูเยอะมาก ดีนะเนี่ยเช่า X7 ก็เลยพอโอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันยังหาไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวคุณก้อยจะช็อปโชว์ฝรั่งหน่อยโอ้เจอเบียร์ใบหยกด้วยนะครับ รถเบียร์ใบหยกปะเนี่ย
คือ ทุกคันที่เป็นในที่เป็นเบียร์
เบียร์ใบหยกหมด เมื่อกี้จะจอดไอ้ตรงเมื่อกี้แต่ว่ารถพ่อจอดอยู่ข้างหน้า
รถ
police
ตำรวจ ไปค่ะ
คนสวยอยู่ไหนจ้าตอนนี้
Beverly Hills เอ้ยไม่ใช่Rodeo Radio Drive
จะโรดิโอหรือจูเลียตหรืออะไร
นั่นเป็นโรบิโอครับเราอยู่ที่ Radio ทุกคนมันเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่
มา เดี๋ยวคุณต้องชมการจอดรถของผมวันดีเป็นไงเดี๋ยวผมจอดรถได้ดูนะฮะ
ขอชื่นชมคือเมื่อกี้นะคะเขาสามารถเข้าได้ในครั้งเดียวแล้วก็ถือว่ามีพัฒนาการในการขับรถดีมากแต่ตะกี้พยายามจะให้หนูต้องเอาขึ้นมาอัดให้ได้แต่หนูอยากไปช้อปปิ้งแล้ว
โชว์ไง ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว มันมีแบบที่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวว่าจะนั่งกินเบียร์ก้อยหน่อย
อันนี้คนตรงนี้คือถนนมันมากอุ้ยเขาเป็นใครหรือเปล่า ตะกี้คนที่ผ่านไปอ่ะเขาเหมือนดาราเลยอ่ะ
ก็พอเห็นรถหรูอ่ะผมก็แบบพยายามมองเข้าไปข้างในเลย
ว่าเขา
ฮอลลีวูดปะวะ
อุ้ยข้ามแล้ว
ไป
เฮ้ยไปทางนู้นนะ
ฝั่งนู้นดีกว่าไป ที่ไม่มีลุยวิกตองมีเจนนี่กอนโตอยู่ตรงนี้ ดีออไหมดีออ ดูป่ะ
คุณผู้ชายของน้องจะช้อปปิ้งไหมหรือว่าไม่
ไม่ใช่บอก ไม่เดี๋ยวเดินดูเล่นๆก่อนแต่ว่าหมาน่ารักนะ
มาน่ารักมากเลยครับ
ถ้าอยู่เมืองไทยอะเผลอๆซื้อนะ
ใช่ครับ
น่ารักมากแล้วเขาขายกันแบบว่า มันเปิดท้ายอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
แต่เป็นลูกหมา
น้องเขาบอกว่าตัวละประมาณเท่าไหร่8,000นะ
8,000เหรอ
เขาเขียนว่า8,000หรือ800 I'm not sure
ถ้า 800ก็20,000กว่า8,000ก็200,000ละ
ไม่น่าจะ200,000นะน่าจะ20,000เนาะ
น่า20,000
แล้วคุณผู้ชาย
ถ้าหมาเดินได้แบบชิลเลยนะถ้ามีหมานะ
ใช่ถ้าไนล่ามาล่ะ
ก็เดินสิ
ก็เป็นคุณนายปะ
น่าก็เดินสิครับ
ก็เป็นคุณนาย
น่ารักมากเลย
โอ้ cutie นี่ Gucci all stuff โอเคเขาช่วยแม่กัน
อะไรจ๊ะจะทำอะไรซื้อเสื้อเด็ก
นี่ คือหนูอยากได้ crop Simpson แต่ว่ามันเป็นเสื้อเด็กแต่หนูว่าหนูใส่ได้ก็เลยขอลองไซส์เด็กเขาที่ใหญ่ที่สุดอยู่นะคะคือไซส์ 6
ลองสิใส่ได้ไหมเดี๋ยวลองดู
แต่ว่าน่ารักไหมน่ารัก
น่ารักมาก คนสวยช้อปปิ้งเก่งมากเลยนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับสองอย่างของคนสวยนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
<laughs> อันนี้คือ Balenciaga นะคะจริงๆแล้วมันเป็นเสื้อเด็กค่ะแต่ก้อยใส่ได้ก็เลยจะใส่เป็น crop น่ารัก
คือเขาเลือกเสื้อเด็กที่ไซส์ใหญ่สุดอะแล้วเขาก็ใส่ได้
แล้วก็ ใช่ไม่ได้ดูแล้ว
นี่คนสวยจะไปดูกระเป๋าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะนางอินยา ทำอะไรจ้า
เรามาหาร้านนั่งกินนะคะ
คุณจะกินอะไรแอลกอฮอล์หรือเปล่าหรือไม่ใช่
กินค็อกเทลก็ได้ค่ะ
อาหารก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็ประมาณ600-700แต่ละอย่างก็แพงแหละแพงไหมไม่แพงหรอก <laughs> คนสวยสั่งอะไรมามั่งจ้า
อยากกินหอยนางรมอยู่ดีก็อยากกินหอยนางรมมาก
โดบเลยจ้า
โดบจ้ะ
<laughs> แซ่บอีลา แซ่บแซ่บแซ่บ
คุณผู้ชายนะคะจองร้านหลุยส์วิกตองไว้แล้วร้านหลุยคิดดูคนรอเข้า
กินแต่กาแฟ
30-45 นาทีนะจ๊ะแต่พอถึงคิวนะจ๊ะไปไม่ได้ไปก็นี่เลยลงคิวใหม่
ที่ไม่มีหลุยส์วิตตอง
โอเคค่ะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
เท่มากเปิดประทุน
โอ้รถสวยมากรถสวยทุกคันนะพูดจริงนะ
เปิดเพลงด้วย
ตอนนี้อยู่ที่หลุยส์วิกตองนะคะเขามีทั้งหมด 3ชั้นใหญ่มากนี่นะคะว่างั้นว่างี้คุณ
ใหญ่มาก อยากทำ
ผู้ชายมานี่ก่อน ผู้ชายใส่เสื้อหลุยส์วิกตองอยู่
แฟนซื้อให้ครับนี่แฟนซื้อให้
ตึ้งตึ้งตึ้ง โอเค
อันนี้ของน้องชายครับ
อันนี้นี่ก็หลุยเหมือนกัน
ไม่มีของตัว ของน้องชายครับไม่มีของตัวเองเลยครับ เป็นช็อปที่มีที่นั่งชิลด้วยตัวสีโซฟาน่ารักมาก Thank you บ๊ายบาย
And the video okay?
Bye.
I like it.
So cute บ๊ายบาย
It's okay.
โดนหลุยเล่นซะแล้วครับผมแพ้คนบริการดีจริงๆคือตอนแรกกับผมก็ไม่ได้ว่ากะซื้อหรอกแต่ว่าพนักงานเขาบริการดีมากแล้วเขาก็พยายามแบบหาตัวนู้นมาให้ใส่หาตัวนี้มาให้ลองอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มจากแบบดูตั้งแต่ตัวละ
คือพี่คนเดียวชื่อพี่ทอมมี่
20,000 แล้วกลายเป็น 30,000 แล้วก็ 50,000 60,000 สุดท้ายตัวละแสน หมดอีกแล้ว คลิปเนี้ยผมกับก้อยใส่เสื้อตัวเนี้ย5คลิปใส่คุ้มเลยจะได้เฉลี่ยคลิปละ
ค่ะ
20,000 บาทแต่คุณว่าสวยใช่ไหม FC ยังไม่เห็นเสื้อเนาะ
สวยสวยก้อยชอบ
FC ยังไม่ได้เห็นเสื้อ
ก้อยไม่ได้สนับสนุนให้พี่นิกกี้ซื้อของแพงนะแต่ว่านานๆทีเราจะมาแล้วก็ช็อปนี้ก็อย่างที่บอกพนักงานบริการดีจริงค่ะก็เลยคิดว่าโอเคพี่น่าจะได้ใส่แล้วมันเป็นรุ่นใหม่เขาเรียกว่าไงนะคะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด
เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดก็เลยดูเสื้อก็ราคาพอๆกับไทยอะไรเงี้ยกระเป๋าอะแพงกว่าไทยแจ็คเก็ตตัวเนี้ยที่ไทยอะ100,000แล้วผมก็คูณเลขก็โอเคไม่ถึงแสนครับพอไปจ่ายตังค์เขาบวก VAT เพิ่ม
ก็เลยเป็นแสน
เท่าไทยเดะเลย
<laughs>
แต่ก็ยังดีนะมีแจ็คเก็ตหลุยที่คุณซื้อให้อะตัวหนึ่งแล้วก็
โอ้ใช่แล้วมันเป็นสีคล้ายกันที่รักก็ใส่ตัวใหม่นะแม่หนูใส่ตัวนั้นไป
ตอนแรกใส่คู่กันเลย เดี๋ยวไม่ไว้ใส่ตอนในนี่
อะไรอะไปไหน
ตอนเขาเรียกว่านัตตี้มา
ทำไมอะ
โชว์ไง
โชว์เหรอคือแมนเพราะว่าอะไรเพราะแมนยูแพ้เราก็เลยต้องอวด
โชว์นัตตี้กับดีมไง โชว์ก็ข่มไงใส่หลุยข่มนัตตี้กับดีมเลย
อวดรวย
แต่ระวังนะไปซานฟรานนะคนชอบทุบของ
ไม่ได้ไม่ได้เราใส่อย่างนี้ที่นิวยอร์กกันดีกว่าซานฟรานห้ามไอ้นี่ของเลยนะ
ใช่ไหม
ห้ามไอ้นี่ของเลยใช่ห้ามเอาของไว้ในรถเลยเพราะว่ามีสิทธิ์โดนทุบ
นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำมันมีคนมาขอแล้วนะ
เออเมื่อกี้นะคะคุณป้าคนเมื่อกี้นะคะเพิ่งเดินมา
เขาขอของกินนะ
ขอของกินไม่มีอ่ะ
กลางคืนนี่คือแบบมีคนมาชวนคุยเยอะมากเลยรีบกลับดีกว่าสุดที่รัก
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเสื้อโดนจี้แล้วขโมยเสื้อไม่เอาไม่จ่ายตังค์ไป100,000
<laughs> กลับมานะ ระหว่างที่ขับรถนะคะ
มีใบอะไรไม่รู้อะ
อยู่ดีๆก็แพลนไปหน้ารถค่ะ
มาเสียบอะหน้ารถอะ
เหมือนมีใบอะไรสักอย่าง
น่าจะโดนจับจะโดนปรับมีใบมาเสียบไว้อะ
มีใบหนึ่งใบ
เราดูเดี๋ยวใบกระพริบกระพริบนะ
แต่ไม่รู้เลยค่ะว่าใบอะไร
ไม่น่าจะใช่ใบเสร็จตามหนังอะเวลาแบบว่าจอดรถนานๆแล้วตำรวจมาเขาก็จะปริ้นใบอะไรเสียบหน้ารถ
ใช่ แล้วเราต้องทำยังไงวะ
อันนี้ชีวิตจริงเราได้มาละ
อ้าวคุณถ่ายเขาอยู่ไหม
เอาอย่างนะออกนิดเดียวนะเบอร์นะไหมเบอร์นะ <laughs> ไปเป็นกูไม่รู้หรอก FC
เริ่มเหนื่อยฤทธิ์เริ่มออกหิวง่วงปวดฉี่เนี่ยฤทธิ์มาแล้ว
หนูหยุดอัดไปแล้วค่ะอยู่ในตอนที่เขาบ่น
เริ่มแล้ว
โอเคทุกคนขอขับรถก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนที่เราจะเข้าบ้านกันด้วยนะจ๊ะ
โอเค เป็นอะไรจ้าคุณสวย
หนาวค่ะมันหนาวแต่ว่าแต่งตัวโป๊ก็เลยนะ
เขาแต่งตัวโป๊มากนั่นไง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 ไหนรีวิวเสื้อสิ
รีวิวเสื้อทุกคน
อวด FC สิ
เสื้อของคุณนิกกี้นะคะ ในราคาเราเคลียร์เตียงก่อนได้ปะรอบนึง
โอเค ไม่เปิดใหม่
เฮ้ยมันตัดยากนะ
เมื่อกี้มันเต้นน่ารักแล้วนั่นนั่นนั่นอีกที อีกที
หนาวมากทุกคนอากาศหนาวแต่ว่าอยากแต่งตัวโป๊โอเคสรุปคือวันนี้คุณนิกกี้หมดไปเป็นแสนนะคะส่วนก้อยน่าจะหมดไปอยู่แค่ไม่ถึง
โชว์หน่อยสิ
20,000
อากาศหนาวก็หยิบเสื้อมาใส่สิ
ทุกคนค่ะแต่ก็ว่าเสื้อตัวนี้สวยนะคะถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่งคือรุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดของหลุยส์วิตตองนะคะนี่
ให้ FC ดูรีวิว น่ารักไหมน่ารักไหม
มันใส่แล้วมันจะแฟชั่นนี่คือตัวที่
น่ารักไหม
พนักงานเนี่ยเดินแบบให้ดูด้วยนะคะ
เอาเหรอเขาเดินไปให้ดูเหรอตัวนี้
เอ้ยไม่ใช่นั่นมันกระเป๋านี่หว่าไม่ใช่เขาบอกตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวบนรันเวย์ของหลุยส์วิตตองเลยนี่
คุณโชว์สิคุณโชว์สิ yeah yeah เฮ้ยเท่เลย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เท่เลยจริงเฮ้ยเท่เลยอะ
นี่เรื่องจริงไหม
ผมมาดีใจมากนะครับเป็นแฟนกับน้องก้อยเนี่ยเพราะว่าเสื้อผมทุกตัวเนี่ยน้องก้อยใส่ได้หมดเลยคุ้มมาก
ก้อยเป็นคนที่ถ้าไม่มีแบรนด์เนมเลยทุกตัวที่อยู่บนตัวก้อยแล้วเป็นแบรนด์เนมคือเสื้อพี่นิกกี้ค่ะเอาเนี่ยแค่ก้อยซื้อ Prada ล่าสุดไปอยู่ไหนนะที่รัก เอาเหอะคือกระเป๋าที่
เออกระเป๋าคุณอยู่ไหนเดี๋ยวคัดหากระเป๋าก้อยก้อยก่อนเดี๋ยวไม่คัดเร็วๆเลย
คัดห้องมันน่าเกลียดไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่ไอ้ที่นี่เราดูแล้ว
ไม่ใช่ ห้องเขาน่ารักห้องลินดาน่ารักมากแต่ว่าเราไม่เก็บของ
มันรกกันแล้วค่อยเก็บพรุ่งนี้
มันไม่เราจะเก็บคืนนี้
อ้าวแป๊บนึงนะ
เฮีย ฟังเลย กระเป๋าที่หนูเลือกซื้อมาก็เป็นกระเป๋าที่สามารถใช้กับสุดที่รักได้คือหนูเป็นคนชอบอะไรบอยๆผู้ชายผู้ชายเพราะฉะนั้นข้อดีคือเวลาค่าก้อยซื้อของแพงน่ะบางทีก้อยก็คิดนะว่ามันหารครึ่งได้อย่างนี้เป็นต้น
นี่น่ารักมากโอเค
โอ้โหนี่มันหลุยส์วิกตองพีโพเสื้อเธอก็หลุยส์วิกตองตัวนี้ก็หลุยส์วิกตองเธอสุดเราว่าคุ้มว่ะ
เท่เลย
ก้อยว่าสวยตัวนี้ทุกคน
คุณรู้ไหมว่าจริงๆอะตัวเนี้ยพี่ฮอตอะเขาไปลองที่ช็อปใช่ป่ะแล้วเขาก็ถ่ายลง story แต่ผมก็ทักไปหาเขานะพี่เสื้อสวยจังแล้วเขาก็บอกว่าจัดไหมนิกกี้แสนกว่าบาทผมว่าโหไม่ไหวแล้วครับพี่ใกล้ไปมาซื้อเองอะ
ทุกคนเราอันนี้พูดจริงๆนะไม่สนับสนุนให้ถ้าใครแบบว่าเอางี้ถ้าใครไม่ได้มีทุนนะทรัพย์
เอางี้ มาซื้อต่อผม ผมมีเยอะเลย
ใช่แต่แค่พูดให้ฟังว่าอะไรแบบนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลมากๆถ้าคุณมีคุณก็ซื้อแต่ว่าถ้าไม่มีอ่ะไปซื้อก็อย่าทำอะไรเกินตัวนี่พูดให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าเจ็บปวดแต่สุดท้ายก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
เอาจริงเหมือนผมอะผมก็ที่ผ่านมาซื้อของมือสองเยอะนะซื้อมือสองมาแล้วก็เวลาขายมันก็ขาดทุนนิดเดียวผมใช้ทำมาหากินไง
ใช่
ก็ใครอยากได้แบรนด์เนมนะครับทักมานะครับผมมีเยอะมากเยอะแบบ
โห
โคตรเยอะ
หาว่าอะไรไม่ใช่แบรนด์เนมในตู้ดีกว่าของเธอ
ทักมาผมขายต่อแล้วครับ FC ใครชอบคลิปนี้ยังไง
ซื้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Nickynachat ตุริงตุริงตุริง
หรือว่าช่อง
ก้อยนัตตี้ดรีม
ไปลองแบบว่าบอกเป็นภาษาอีสานนี่สั่งอะไรมั่ง
วันนี้นะคะ หมูเห่า
เออได้
กำลังจะกินหอยนางรมนะคะแล้วก็ค็อกเทล
ไซส์จะมาสร้างห้อยนางรมซึ่งไอเนี้ยน้อง
พูดกันหมดได้นี่เป็นคนใต้
ไซส์อะ ไซส์มาสร้างห้อยนางรมเดี๋ยวนี้
โด
ดบแต่ไม่ดบแต่ไม่
คือ จะได้บีแรก
เดินเยอะ
เดินเยอะต้องอะไรเยอะ
ได้